มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พัทยาประกาศงดกิจกรรมจุดพลุงานเคานต์ดาวน์ปีใหม่ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หลายคนเตรียมเดินทางเพื่อไปร่วมงานรื่นเริง หรือว่าเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวที่ต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้สำนักงานศาลยุติธรรมขอความร่วมมือหน่วยงานในสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรม งดจัดกิจกรรมรื่นเริง เนื่องในโอกาสเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีนี้นะคะว่า ยังไม่มีการขอความร่วมมือให้งดจัดงานรื่นเริงในช่วงนี้ ส่วนกรณีของสำนักงานศาลยุติธรรมขอความร่วมมือหน่วยงาน ภายในงดกิจกรรมรื่นเริงในปีใหม่นั้นเป็นเรื่องของภายในของศาล ล่าสุดนะคะ Facebook สายตรงนายกเมืองพัทยาโพสต์ข้อความแจ้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีข้อความว่าประกาศ เมืองพัทยางดจัดกิจกรรมจุดพลุงานเคาน์ดาวน์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ยังมีกิจกรรมคอนเสิร์ตและก็กิจกรรมออกร้านค้าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกา ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ